ในวงการสตรีมเมอร์ต่างประเทศนั้น มันก็ได้เกิดดราม่าใหญ่ขึ้น จนผู้คนต่างก็ให้ความสนใจ เพราะว่ามันเป็นดราม่าที่ส่งผลต่ออาชีพของคนที่อยู่เบื้องหลังสตรีมเมอร์ รวมไปถึงยังมีการคุกคามทางเพศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรื่องราวทั้งหมดนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ กลับมาอีกครั้งกับ G Fuel รสชามะนาวจากเกม Resident Evil สาม แบบกระปุก และรสจากเกม Dead by Daylight รวมไปถึงอนิเมะชื่อดังอย่างนารูโตะที่มีให้เหล่าเกมเมอร์จับจองกันได้แล้ว ทั้งแบบกระปุกและก็ซองแบ่งที่กำลังมีโปรโมชั่นตอนนี้ ใครสนใจสั่งซื้อที่ร้าน Gamery Shop ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เรื่องราวสุดฉาวของสตรีมเมอร์เกม League of Legends อย่าง CookieLoL ก็ได้ถูกเปิดโปงออกมาโดยผู้ใช้งาน Twitter ที่มีชื่อว่าไรวี่ที่ได้จั่วหัวออกมาว่าคุกกี้ได้หลอกลวงผู้ดูแลหลายต่อหลายคน รวมไปถึงหลอกลูกจ้าง คนดู และที่หนักที่สุดเลยนั้นก็คือการหลอกลวงสปอนเซอร์ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการคุกคามทางเพศหญิงอีกด้วย และข้อมูลทั้งหมดตัวของไรวี่ก็เอาลง Google Doc ความยาวกว่า เก้าสิบ หน้ากระดาษด้วยกัน คนอะไรมันจะสร้างวีรกรรมได้เยอะขนาดนี้ เมื่อจั่วหัวมุ่งเป้ามาขนาดนี้แล้ว มันก็ได้ผู้คนในคอมมูของเกม League of Legends ให้ความสนใจกันทันที เพราะว่า CookieLoL นั้นก็เป็นสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์เกม League of Legends ที่มีผู้ติดตามมากกว่าแสนคนด้วยกัน แถมยังมียอดซับบน Twitch ก็หลายพันคนด้วย เขาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศเกาหลีใต้เพื่อสตรีมเกม League of Legends ในเซิร์ฟเวอร์ของประเทศดังกล่าว โดยในโพสต์ทวิตของทางไรวี่ในปัจจุบันก็มีผู้คนไปชมแล้วกว่าสามล้านแปดแสนคน โดยตัวของไรวี่นั้นได้เขียนคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกด้วยว่า เขาไม่ได้เขียนเรื่องราวนี้ขึ้นมาเองทั้งหมด แต่เขาก็ได้ร่วมมือกับกลุ่มผู้คนที่รับผลกระทบของการกระทำจากคุกกี้ จนเมื่อรวบรวมเรื่องราวทั้งหมด มันก็ได้มากกว่า เก้าสิบ หน้าอย่างที่เราได้กล่าวไปในก่อนหน้านี้ ซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากวีรกรรมของสตรีมเมอร์คนนี้กว่า เก้าสิบ หน้านั้น จะมีอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับสำหรับหัวข้อแรกในเอกสารนั้น มันก็ได้กล่าวถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมของคุกกี้ที่มีต่อผู้หญิงหลายๆคนด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาแทะโลมเกี่ยวกับเรื่องของ บี ดี เอส เอ็ม กับผู้หญิงที่มีอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น พูดแทะโลมว่าหนักแล้ว ชายคนนี้ยังมีการชักชวนให้หญิงคนดังกล่าว มามีอะไรกับเขาในแบบสไตล์ บี ดี เอส เอ็ม อีกด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีการโชว์ภาพของเล่นที่เกี่ยวกับ บี ดี เอส เอ็ม ให้กับหญิงสาวคนดังกล่าวดู พร้อมกับอธิบายสรรพคุณการทำงานของมัน และแค่เรื่องราวแรกที่เกิดขึ้นนั้น มันก็ได้ผู้คนที่มีโอกาสเข้าไปอ่านเอกสารดังกล่าวหลายๆคน ก็รู้สึกขยะแขยงกับการกระทำดังกล่าว เพราะว่าคงไม่มีคนที่โตแล้วที่ไหน มาชวนคนที่อายุต่ำกว่าเกณฑ์มาทำกิจกรรม บี ดี เอส เอ็ม กันใช่ไหมล่ะครับ โดยในภายหลังนั้น หญิงสาวคนดังกล่าวก็ได้เผยอีกว่า เธอนั้นเคยคุยกับเจ้าตัวสตรีมเมอร์อยู่ช่วงหนึ่ง แต่เธอก็ได้บอกว่าได้เลิกคุยกับเขาไปแล้ว ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าสตรีมเมอร์คนนี้มีพฤติกรรมที่แปลกไปทุกวี่ทุกวัน และตัวเธอเองนั้นก็โดนคุกกี้เข้ามาคุกคามอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านของคำพูดในการสนทนา หรือจะเป็นการส่งภาพของเล่นให้ดูอยู่บ่อยๆ และยิ่งเธอย้อนกลับมาดูพฤติกรรมของคุกกี้ หลังจากที่เธอปลีกตัวออกมาได้แล้ว เธอก็รู้ได้เลยว่าสิ่งที่คุกกี้กระทำต่อผู้หญิงหลายๆคนนั้น มันน่ากลัวเป็นอย่างมาก เพราะไม่ใช่แค่เธอที่โดนเล่นมุกคุกคามทางเพศใส่แต่ก็ยังมีหลายๆคนด้วยกันที่โดนในทำนองเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้นผู้หญิงหลายๆคนเองก็ได้มีการบอกสตรีมเมอร์และผู้ดูแล Discord ในตอนนั้น อย่างไอคีบิททาโก้ เพื่อนของคุกกี้ว่าเจ้าตัวสตรีมเมอร์นั้นมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอย่างไรบ้าง ซึ่งเมื่อทาโก้ได้ยินเช่นนั้น เขาก็รู้สึกเป็นกังวลกับคุกกี้เกี่ยวกับพฤติกรรมดังกล่าว และเราก็อยากให้ทุกคนจำชื่อทาโก้เอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีประเด็นเกี่ยวกับเขาคนนี้เช่นเดียวกัน และทาโก้ก็ได้เข้าไปคุยกับคุกกี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ทางสตรีมเมอร์หนุ่มก็ได้บอกว่าเขาไม่ได้จีบผู้หญิงในห้อง Discord เลยแม้แต่คนเดียว เขารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และมันย่อมไม่ดีต่อชีวิตของเขาอย่างแน่นอน Discord ดังกล่าวนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของสุขภาพจิต และที่เขาเข้าไปคุยกับผู้หญิงเหล่านั้นก็แค่ให้คำปรึกษาและรับฟังปัญหาเท่านั้นเอง แถมเขาก็ยังยอมรับว่าในอดีตตัวเขาเองนั้นอาจจะเคยละหลวมตัวไปจีบบ้าง แต่ในตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วนะ เป็นคนละคน ในตอนนั้นทาโก้ก็ยังเชื่อใจคุกกี้ แต่เขาก็ไม่ได้เชื่อสนิทใจซะทีเดียว เพราะว่าเขาก็ยังคงบันทึกเสียงการสนทนาเอาไว้ เพื่อใช้เป็นหลักฐานเพื่อเกิดว่าเจ้าตัวผิดที่ไว้ใจสตรีมเมอร์หนุ่ม แม้ว่าคุกกี้จะบอกว่าตัวเองกลับตัวกลับใจแล้ว แต่พฤติกรรมของเขานั้นก็ไม่ได้เปลี่ยนไป เขายังคงทำพฤติกรรมเดิมๆกับผู้คนใน Discord ที่เป็นผู้หญิงอยู่บ่อยครั้ง และเมื่อพฤติกรรมมันเริ่มกลายเป็นที่พูดถึงอยู่หลายครั้งแล้ว ในที่สุดผู้หญิงเหล่านั้นที่โดนคุกกี้คุกคามก็ได้ออกมาแฉวีรกรรม จนเจ้าตัวก็ยอมรับทั้งหมดว่าเป็นคนทำจริง และก็ขอโทษขอโพยกันยกใหญ่ แต่เหล่าเหยื่อของการกระทำของเขานั้นก็ไม่ได้ยกโทษให้ และก็ได้มีการแฉวีรกรรมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการขอให้ผู้หญิงที่มีแฟนแล้ว มามีอะไรกับตน รวมไปถึงการส่งสื่ออนาจารให้กับผู้คนใน Discord ของตัวเองแบบสาธารณะ ซึ่งก็กลายเป็นการละเมิดกฎนโยบายของ Discord นอกจากนั้นเจ้าตัวก็ยังชอบออกมาโชว์ของเล่น ให้ผู้คนในเซิร์ฟ Discord ได้ดูอยู่เป็นประจำ จนผู้คนต่างก็เอื่อมระอากับพฤติกรรมของเขา ในเรื่องของการคุกคามผู้หญิงก็ถือเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้แล้ว มันก็ยังมีเรื่องราวของการบิดเงินคมๆของทีมงานหลังบ้าน ที่เป็นประเด็นร้อนให้ผู้คนพูดถึงตามๆกัน โดยทีมงานที่ออกมาเผยพฤติกรรมของคุกกี้ ก็ได้บอกว่าคุกกี้ชอบจ่ายเงินล่าช้า ไม่ก็จ่ายไม่ครบ โดยอ้างว่าตัวเองนั้นก็มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวเหมือนกัน และที่หนักไปกว่านั้นเลยก็คือคุกกี้เนี่ยชอบพูดจาทวงบุญคุณเหล่าทีมงานว่า พวกเขานั้นโชคดีแค่ไหนแล้วที่ได้งานทำรวมไปถึงเมื่อทีมงานทวงเงินแล้ว เจ้าตัวก็จะพูดจาบ่นทีมงานถึงพฤติกรรมแย่ๆอย่างการทวงเงิน ซึ่งก็ทำให้ทีมงานหลายคนรู้สึกเอียงวะไปตามๆกัน อย่างที่เราได้กล่าวไปคุกกี้เขามักจะเบี้ยวเงินทีมงานของตัวเอง และเมื่อทวงเงินก็จะมีข้ออ้างสารพัด แต่ว่าเจ้าตัวก็ดันโชว์ว่าตัวเองนั้นได้ไปเช่าบ้านใหม่สุดหรูราคาแพง พร้อมกับซื้อรถคันใหม่ และก็ดันโพสต์อวดผู้คนในของตัวเองด้วย ไม่มีเงินจ่ายทีมงาน แต่มีเงินเช่าบ้านใหม่สุดแพง สิ่งนี้ก็ทำให้ผู้คนมากมายไม่พอใจเป็นอย่างมาก จนทีมงานหลายๆคนก็ออกมาบ่นถึงพฤติกรรมนี้ รวมไปถึงการปฏิบัติต่อลูกจ้างที่ไม่เป็นธรรมอีกด้วย จากนั้นเขาก็ได้ออกมาแฉเพิ่มเติมอีกว่า ตัวของคุกกี้ทำการหลอกเอาเงินสปอนเซอร์มากมาย โดยวิธีการที่เขาใช้นั้นก็คือการใช้บอทเข้าไปกดดาวน์โหลดเกมมือถือจากลิงก์ที่ตัวเองสร้าง ให้มันมีจำนวนตรงตามโควต้าที่สปอนเซอร์เป็นคนกำหนด โดยที่สปอนเซอร์ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่า การดาวน์โหลดเกมที่เกิดขึ้นนั้น มันไม่ได้มาจากคน แต่มันมาจากบอท หลอกสปอนเซอร์ว่าแย่แล้วคุกกี้ก็ยังหลอกคนดูของตัวเองด้วยเพราะว่าเขานั้นได้บอกกับคนดูที่เข้ามาอยู่ใน Discord ของเขาว่าจะทำการแจก skin เกม League of Legends ให้ฟรีแต่สำหรับคนที่กด sub ช่องของเขานั้นจะมีโอกาสได้รับมากขึ้นหลายเท่าตัวแต่เมื่อวันประกาศผลมาถึงเหล่าผู้คนที่ชนะกิจกรรมของคุกกี้ก็กลับไม่รับ skin ตามที่ตัวประกาศเอาไว้ยิ่งไปกว่านั้นจำชื่อทาโก้ได้ใช่ไหมครับในตอนแรกในตอนหลังเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยว่าคุกกี้นั้นพยายามใช้ Discord ของทาโก้เพื่อเป็นช่องทางการโปรโมทคลิปของตัวเองรวมไปถึงพยายามแย่งกลุ่มคนดูของทาโก้อีกด้วยนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการเข้าไปคุกคามผู้หญิงตามที่เราได้กล่าวไปในข้างต้นนั่นเองล่ะครับและเมื่อเรื่องราววีรกรรมสุดฉาวได้ถูกออกมาแฉจนหมดเปลือกแบบนี้ทางคุกกี้ก็ได้ออกมาตอบอย่างทันควันพร้อมกับขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยบอกว่าตัวเองนั้นรู้สึกเสียใจและเกลียดตัวเองที่ได้กระทำพฤติกรรมแบบนั้นใส่ผู้คนมากมายจากนั้นเจ้าตัวก็ได้ออกมาขอโทษผ่าน live stream ของตัวเองแต่ว่าสิ่งที่คนดูจับสังเกตได้เลยนั้นก็คือคลิปดังกล่าวยังมีการเปิดสร้างรายได้แบบเต็มสูบรวมไปถึงยังมีการพูดชักชวนให้ผู้คนกด sub ช่องของตัวเองด้วยซึ่งนั่นมันก็ให้ผู้คนเข้าใจได้ว่าการออกมาขอโทษของคุกกี้นั้นมันเป็นการขอโทษแบบไม่จริงใจมันเป็นการขอโทษที่ไม่ได้สำนึกความผิดของตัวเองที่เจ้าตัวออกมาขอโทษเพราะจำนนต่อหลักฐานเท่านั้นในตอนนี้เจ้าตัวก็รับปากว่าจะไปแก้ไขสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดเอาไว้กับทั้งทีมงานของตัวเองพร้อมกับบอกอีกด้วยว่าจะพักการสตรีมชั่วคราวจนกว่าตัวเองจะมีสภาพจิตใจกลับมาเหมือนเดิมและก็ยังย้ำอีกว่าตัวเองรู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองจริงและขอให้สังคมอภัยให้กับสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดไป ซึ่งในช่องของคุกกี้เองก็ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆมาหลายอาทิตย์แล้วและผู้คนที่ได้ผลกระทบจากการกระทำของคุกกี้นั้นก็ได้บอกว่าพวกเขาไม่ต้องการคำขอโทษแต่อยากให้คุกกี้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองและทบทวนพฤติกรรมของตัวเองว่ามันแย่แค่ไหนและก็จงปรับปรุงตัวเองซะนะ เรียกได้เลยว่าโดนดราม่ายับเลยล่ะครับสำหรับวีรกรรมฉาวโฉ่แบบนี้และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้างสามารถแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับโดยพฤติกรรมของคุกกี้ก็เป็นการกระทำที่เข้าข่ายคุกคามผู้คนใช่ไหมล่ะครับแต่ใครจะเชื่อว่าโค้ชเกม Valorant เองก็ยังมีพฤติกรรมคล้ายๆกันแบบนี้และมันก็เกิดขึ้นในประเทศใกล้เคียงกันอย่างญี่ปุ่นอีกด้วยซึ่งหากเพื่อนๆอยากรู้เรื่องราวว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ